สวัสดีครับ CK การช่างนะครับ ส่งงานอีกคันนะครับ ออกอีกแล้วนะครับ ออกแล้วออกอีกนะครับ มี1มี2ต้องมี3นะครับนี่ครับ ตัวนี้เป็น ชุด รังผึ้งนะครับ รางน้ำฝนนะครับนี่ของ Land Rover นะครับ แพ็กเกจคู่นะครับนี่ ออกอีกแล้วนะครับมา มี1มี2ต้องมี3ว่าอย่างนั้นนะครับโอเคนะครับ ส่งงานนะครับ ตัวนี้เป็น kevlar โทนสีทองนะครับ นี่นะครับ แพ็กเกจคู่นะครับ ตัวนี้ภายในนะครับตัวนี้ภายนอกนะครับ ดีไซน์แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ Land Rover นะครับ ตัวนี้ Land Rover ตัวสีฟ้านะครับ ครั้งที่แล้ว Land Rover ตัวสีแดงแก้วนะครับนี่สีการช่างบิ้วใหม่ใช้ในก็เดิมนะครับ ส่งงานต่อเนื่องนะครับ เห็นตัวอย่างแล้วนะครับ มี1มี2มี3นะครับ ลูกค้าประทับใจจัดแล้วจัดอีกนะครับ โอเคนะครับนี่ครับเป็นแนวทางนะครับ มาสภาพไหนรอกลับไปดูบ้านเลขที่แน่นอนครับ CK การช่างอยุธยานะครับ มาสภาพไหนรอกลับไปลืมบ้านเลขที่นะครับบิ้วใหม่ใช้ไรกว่าเดิมนะครับ โอเคนะครับ ช่องทางการติดต่อก็เข้า Google YouTube นะครับ Facebook นะครับ พิมพ์ได้เลยนะครับ CK การช่างอยุธยานะครับ จะมีรายละเอียดงานนะครับ อัปเดตทุกวันนะครับเผื่อบางครั้งบางทีเป็นรถรุ่นที่ท่านใช้อยู่นะครับ เป็นแนวทางนะครับ ว่าตรงไหนตกแต่งได้บ้าง บิ้วใหม่ได้บ้างครับ ซื้อใหม่แพงกว่านะครับ ที่สำคัญนี่บิ้วใหม่ครับ บิ้วใหม่นี่ สวยใหม่เงาวิ้งนะครับ หมองถลอกลอกซีดนะครับ เอาอยู่นะครับ CK การช่างอยุธยานะครับ ที่สำคัญส่งงานได้ทั่วราชอาณาจักรไทยนะครับ ไม่ต้องห่วงว่า บางคนบอกว่าอยู่ไกลครับ ประเทศไทยแค่นี้นะครับ ส่งของทุกวันนี้วันเดียวถึงแล้วนะครับ อย่าไปคิดมากครับ ระยะทางไม่ใช่อุปสรรคสำหรับความหล่อนะครับ โอเคนะครับ CK การช่างอัปเดตงานให้ทุกวันนะครับเผื่อบางครั้งบางทีเป็นรถรุ่นที่ท่านใช้อยู่นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ